We wanna be, wanna be all saints, trying hard to be someone else. All we want, all we want is please, giving us, giving no time to breathe. This is our identity.
สวัสดีครับผมAofBangnaraครับ วันนี้เราอยู่กับเกม FIFA Online สี่นะหรือเกมเติมตังออนไลน์โฟร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในการทดลองแผนนะในช่วงการทดลองแผนนะซึ่งเป็นแผนที่ผมเจอบ่อยนะพักนี้เจอโคตรบ่อยเจอแทบทุกทีมนะใช้แผนนี้กันนะคือ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะซึ่งเป็น สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ซึ่งอันนี้ผมดัดแปลงนะคือเขายืนประมาณนี้กัน ตัวที่เขาใช้เนี่ยจะยืนประมาณนี้ ซึ่งผมเนี่ยเอาหลังสี่นะแล้วก็มีกลางรับ แล้วก็มีกลางรุกนะครับ แล้วก็มีหน้าต่ำสามคนนะครับ แล้วก็หน้าเป้าหนึ่งคนนะครับ แท็กติกนักเตะก็จะประมาณนี้ครับนะ ให้พยายามเน้นเกมรุกขั้นสูงนะ ส่วนเดอะบอยเนี่ยผมให้ สองสอง นะ เน้นกลางๆไว้ กองหลังนี่ให้ลงนะ เช่นเดียวกับกลางรับนะครับ เรามาลองดูกันว่าแผนเนี้ยจะดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะผมปรับนี้ก่อนนะ ให้ยืนอยู่กลางสนามมาช่องว่างเติมเกมรุก อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะให้เป็นเทมแทงทะลุช่อง โอเค เราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าว่าแผนนี้ work ไม่ work นะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงทดลองแผนนะ หาแผนไปเรื่อยนะ แพ้ชนะช่างมันโหเจอคนที่ไม่เคยแพ้อีกแล้ว ชนะสามนะเสมอสองไม่เคยแพ้สมผมแพ้สามชนะหนึ่งนะ โอ้โห คือแพ้เลี่ยราดไปหมด โอ้โห แผนที่เจอครับ สี่สามสาม ครับ หลังสี่นะ กลางสามแล้วก็หน้าสามนะ โอ้โห แต่กองกลางแปลกนะ เขาใช้รัดฟอร์ดบวกห้านะ ปีกขวาป่ะ ปีกซ้ายขวาแล้วก็กองกลางเป็นป๊อกบาร์นะ เออ น่าสนใจนะ น่าก๊อปแผนเยอะเอ้ย ถ้าแผนเขาเหมาะผมจะก๊อปแผนไปลองบ้าง เอาละครับ ตอนนี้เขาเป็นฝ่ายได้เปิดก่อนครับ ชุดสีเขียวแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบนะ ผมชอบมองเป็นสีขาวนะ ตาผมไม่ค่อยดีนะ
คูตินโญ่
ตินโยครับ ตอนนี้ได้บอลมา ชาวกันซิโร่เข้าปะทะ แต่อืมไม่ได้บอลนะ ต้องเพื่อนให้เพื่อนมาเข้าปะทะต่อนะ
เจ้ากานเซโล
ส่งบอลจะขึ้นหน้าให้เคสโปนะ ตัวเคสโปวิ่งติดหลังของฟานไดนะ บอลไปที่โรโด โอ้แล้วบัวเต็งหลุดมาลูกนี้จริง
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
โอ้โห
ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ
ไม่เข้านะแต่เกียร์ปัดไม่ได้ครับ
ลูกมุมครับ
ของเตเปิดลูกนี้มา
เต้ ไปเตะเอง
ฟานไดโคกชนเสาซะเทือนเลย
ชนชนคานครับกระดอนกลับออกมาอีกครับ
แล้ว บอลอยู่ที่โรโดยิงเสาเยอะ
คริสเตียโนโรนัลโด
บอลไปชนเสาครับมา
เอาเคสโปโดนแย่ เอ็มบัปเป้ยิงอีกทีนึง
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
เฮ้ย แล้ว บัวเต็ง โอ้โห
เควินปรินซ์โบเต็งทำได้ครับ
ตีลังกาไปดิ ตีลังกาไปดิเพื่อน ตีลังกา โอ้โห บัวเต็งไงเควินเป็นบัวเต็งไง โอ้ฟุกคิกเหลือเกิน
แล้วลูกนี้เป็นประตูที่เฉียบขาดเหลือเกินครับ
โอ้โห เหวอเลยไม่คิดว่ามันจะตีลังกาเตะ
โอ้บอลกระดอนมาแบบนี้ครับ เป็นใจให้กับคนยิงครับ
โอ้โห
เข้าไปเลยครับ
เฮ้ย อย่าดีใจไปเดี๋ยวเขาเอาคืนไว้ โอ้ยิงอะชอบอะลูกเมื่อกี้ที่ชอบเนี่ยผมชอบเควินปิ้นโบเต็งตรงนี้แหละ
เควินปรินซ์โบเต็ง
มันยิงแต่ละลูกนี่คือแบบเหนือชั้นตลอด
เดบราย
ส่งไปที่เดอร์บายครับเดอร์บายส่งไปให้ชาวคันเซโลครับ
ชาวกานเซโล
ชาวคันเซโลต้องส่งให้เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้แย่เคสโปครับเคสโปเห็นเพื่อนวิ่ง
เครสโป
ส่งยากนะช่องแบบนี้ ดูโอ้โหเคสโปตันครับ โอ้โหแล้วโบเต็งวิ่งอย่างนี้
และจังหวะนี้โอ้โหบอลไปชนเสาครับแล้วก็หลุดออกหลังไปเลย
ยิงโอ้ โอ้ยิงชนเสา โอ้ต้นเกมยิงไปแล้วหกครั้งแล้วได้ลูกเดียวโอ้เขาเล่นสั้นนะเขาเล่นสั้นก็เสร็จพี่โดดิเอาพี่โดจะเตะเคลียร์ทิ้งนะไม่ผ่านนะ
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ
บอลไปอยู่ที่
ริโอเฟอร์ดินานด์
เฟอร์ดินานด์ตัวสูงกว่าฟานได
และลูกนี้เขาสกัดบอลไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
แย่งกันมุงเขาได้มุงเยอะเฮ้ยเขาจะเล่นสั้นอีกแล้วเขาจะเล่นสั้นอีกแล้ว โอ้โหเปิดไปเลยเขาหัวลูกากูไหมเกือบ
ใจใช้วิธีชกบอลออกไปนะครับถือว่าทำได้ดีเลยครับ
บล็อกบาร์แล้วบล็อกบาร์แข่งแกร่งจะสู้พี่โดเราได้ยังไงเอาลูกนี้ไปที่ลูกา
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
กูตู้เย็นอย่าให้ตู้เย็นหลุดมันยิงคม บอลอยู่ที่เดอบายเดอบายส่งให้กับเควินโปเต็งโปเต็งส่งลูกนี้เห็นโรนัลโดไหม
เควินปรินซ์โบเต็ง
โรนัลโดปีนี้เขา speed ตกนะ
ริโอเฟอร์ดินานด์
ก็เลยค่อนข้างจะช้านะครับโอ้โหคาร์ลอสแข่งว่ะชาวคันเซโลนี่ชนนี่อยู่เลย
โรเบโตคาร์ลอส
ส่งลูกนี้โอ้โหบล็อกบาร์ทะลุช่องมาแล้วเร็วด้วย
เอาละครับเข้าไปในแดนอันตรายแล้วก็เปิดลูกนี้
เปิดมาลูกนี้มันดินี่โคกทิ้งออกมา ส่งให้เดอะบอยเดอะบอยส่งให้เอ็มเป้เอ็มเป้ส่งให้เคสโปเคสโปตวัดให้โรนัลโดโรนัลโดกระชาก กระชากแล้ว ล็อกหนึ่งที ส่งให้บัวเต็งบัวเต็งส่งโอ้โหบัวเต็งส่งโอ้โหยังแล้วบัวเต็ง
เซฟไว้ได้ครับมา
ยิงเบาเวฟ จะแบบเลี้ยงไว้ก่อนก็ไม่กล้านะกลัวเขามารวบขานะโอ้โหมันดินี่ดักดีครับโอ้โหแต่ว่าเขาก็ เอาบอลคืนไวเหลือเกิน เดอะบอยลูกนี้โอ้โหหลุดด้วยครับ
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
ยิงลูกนี้เกือบเข้านะ
เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
น่าจะล้ำหน้าเออผมว่าแล้วทำไมมันหลุดอย่างนั้นส่งขึ้นหน้าไปให้เค
ลูกนี้พยายามต่อยออกไปก่อนครับล้ำหน้าเลยครับ
เครสโป
สโปเคสโปวิ่งทำทางแล้วโอ้โหหมดเวลาไปก่อนนะ
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้ว
ครึ่งแรกนำแค่หนึ่งลูกนะแล้วผมก็ตัดสินใจบุกต่อด้วยนะเคสโปส่งให้บัวเต็งบัวเต็งชนโอ้โหเสียฟาวครับไปชนเขาอเล็กซานโดจะเข้าไปแย่งได้ไหมอือแย่
เอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับ
ได้แค่แย่ ได้แค่แย่แล้วโอ้โห
และลูกนี้ยิงเลยครับ โอ้
เกือบอีกแล้ว
ไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไปได้ครับ
โอ้ยได้เตะจากประตูลูกนี้
ประตูจะเป็นคนเตะเปิด
เขาออกไปเอง โอ้โห
ก็ต้อง
แย่งบอลเก่งว่ะ
ให้คำชมเขาเลยนะครับว่าเข้าสกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ
โอ้ยแล้วยิงลูกนี้
แต่ลูกนี้เขาพลาดไปจริงๆ
เห็นบอลลอยๆมาแบบนี้นี่เสี่ยวทุกทีนะ เปิดให้อเล็กซานโดอเล็กซานโดส่งให้กองเต้ กองเต้หยอดยาวไปให้โบเต็งเลยครับโบเต็งส่งให้เคสโปเคสโปชิงกับเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้ล็อกหนึ่งจังหวะส่งให้กับบัวเต็งครับ
เควินปรินซ์โบเต็ง
บัวเต็งล็อกมาจังหวะนี้แล้วแตะอย่างนี้แล้วลองยิงดู
และก็เป็นโอกาสลง
หลังจากกด stop ไปนะเขาคาดว่าเขาเปลี่ยนตัวนะเอาโหเอาเอ็มบัปเป้ออกนะ ซิโน่เข้านะครับ เปิดเข้าไปโขกลูกนี้อือ
นี้เขาลอยเข้าไปโขกได้ครับ
เคลียร์ได้จากเสานะ ส่งคืนให้บัวเต็งบัวเต็งมีโอกาสยิงแล้วแล้วหลุดมาเคสโปลูกนี้เรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์ครับ
และเขาก็ยิงเลยครับ ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
โอ้โห บอลมันมาเข้าทางเคสโปพอดีนะ
แล้วก็เป็นประตูอีกแล้วครับ
ตรงหลังสามตัวยืนประกบอยู่เอาไม่อยู่ลูกนี้
ตรงนี้ รับประกันชัยชนะของพวกเขาแล้วครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้โห หลังจากเปลี่ยนตัวก็โดนเพิ่มเลยครับ
ครับ
เปิดบอลมาลูกนี้เอ้าส่งบอลให้ลูกกากูอ้าวแล้วลูกกากูส่งคืนนะ
และไม่น่าเชื่อครับผู้รักษาประตูรับบอลพลาดอย่างนี้ครับ
โอ้โหแล้วผม เตะทิ้งไปเลยนะเพื่อเป็นเกียรติให้กับเขาแล้วที่เตะบอลคืนให้โกผมนะสุดยอดมาก เอ็มบัปเป้จับบอลมาลูกนี้ใช้ความแข็งแกร่งชนกับ โรเบโตคาร์ลอสครับ ส่งให้เดอะบอยโรเบโตคาร์ลอสแข็งมาก
โอ้ต้องบอกว่าเขาทำได้เยี่ยมมากนะครับเป็นฝั่งของพวกเขาได้ครับ
กองเต้ต้องวิ่งกลับมาจากตรงกลางนะ ปั่นไว้ครับ บอลถึงดันดันนาลมาสบายไป
เข้าไปทำหน้าที่ได้อย่างมั่นใจตลอดแล้วนะครับตอนนี้
แล้ว กองเต้ว่างครับส่งให้กองเต้ทันทีครับกองเต้ส่งให้กับกองเต้กองเต้ส่งให้กับใคร
ป็อกบา
โอ้ไม่บอลไม่ถึงบัวเต็งนะอเล็กซัน
คริสเตียโนโรนัลโด
โดจะแย่งลูกนี้ได้ไหมแย่งได้ไหมเฮ้ยแล้วโอ้โหเกือบบอลเกือบไหลไปถึงผมนะ
ครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ
ส่งไปที่บัวเต็งบัวเต็งส่งให้บัวลอยบัวลอยบอกว่าเอาไข่หวานไหม
เครสโป
เอาไข่หวานไหมมันหิวนมหวานเหลือเกิน
ปรินซ์บัวเต็ง
ส่งให้กับคริสติโนอิโนส่งให้บัวเต็งบัวเต็งบัวเต็งไหนบัวเต็งอยู่นี่โอ้โหแล้วบัวเต็งโดน
Okay.
ป็อกบา
แย่งไปครับแหมห่วงภาคเป็นบัวเต็งบัวลอยโดนแย่งเลย
คริสเตียโนโรนัลโด
Nope.
แล้วลูกนี้ตู้เย็นโดนอเล็กซานโดเบียดไป
ลูกนี้เขาคงจะผิดหวังแล้วนะครับกับการ
ส่งคืนไปตู้เย็นก็ยังขวางอยู่
บอลไว้ได้ไม่ดีครับ
ส่งขึ้นหน้าไปให้โดโดตวัดให้เคสโปเคสโปจะยกได้ไหมไม่ได้ครับโดนชนนะ
คริสเตียโนโรนัลโด
การหนักเลยนะครับจังหวะนี้นะครับ
แล้ว ปอกบาลากมาลูกนี้ลากมาสวยครับ
ข้ามครับก็ ผ่านบอลไปได้
แล้ว ส่งกลับเข้าไป แล้วยิง
ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ
รับไม่อยู่ต้องปัดทิ้งไปครับ
จานลุยจิดอนนารุม่าหนึ่งในผู้รักษาประตูดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับวันนี้เขาน่าจะป้องกันประตูได้
โอ้โหโด ยิงดีนะ เปิดมาลูกนี้สั้นๆครับคริสติโนเอ้ยโรเบโตคาร์ลอสลากเข้ามาโอ้โหผิวผิวมากยิง
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
โอ้โห เกือบเข้า แล้วลูกนี้กองเต้แย่ออกไปครับโอ้เขาเล่นสั้นอีกแล้วเขาเล่นสั้นอีกแล้ว โอ้โหเปิดไปครับลูกนี้จะยิงไกลหรือเปล่าแล้วโอ้โหลูกสูตรครับ
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
ต้องบอกเลยว่าลูกนี้มันเป็นลูกสูตรนะคนใช้กันเยอะมากครับ ดูยิงย้อยๆเนี่ยโอกาสเข้ากับลูกมงอีกนะโอ้เต่งต้องลากหลบไปก่อนครับเวลาเหลือน้อยแล้วครับแต่ก็ยังพอให้เขาสามารถยิงคืนตีเสมอได้อยู่นะ
เจ้ากานเซโล เควินปรินซ์บัวเต็ง
ต้องทำประตูอีกลูกครับ
เครสโป
เพื่อความใจชื้น
ลูกนี้เชื่อมเกมกันได้ดี
ส่งไปโอ้โหแล้วส่ง
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
ส่งบอลไม่ดีนะส่งบอลทิ้งส่งบอลขว้างครับโรนัลโดต้องอเล็กซานโดต้องเอากลับมานะให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้แย่ให้กับเคสโปเคสโปตวัดเท้ายิงนะ
และลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ
เอาแล้วเขาเล่น รีบเล่นไปหน่อยนะถ้าเกิดไม่รีบเล่นเนี่ยน่าจะดีกว่านี้นะ กลายเป็นว่า เสียบอลให้ผมไปแล้วนะ
คริสเตียโนโรนัลโด
Okay.
โอ้แล้วจะล้มแต่ไม่ล้มนะบอลอยู่ที่กองเต้ส่งให้เคสโปเคสโปได้มุมอย่างนี้ยิงครับ
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
โอ้โหเคสโปเป็นตัวที่ยิงไกลไม่ดีนะครับเขาต้องเป็นตัวที่ใน Fox in the box นะคือยิงในกรอบเขตโทษนะครับโอกาสยิงสิบสามครั้งเขากรอบสิบครั้งนะเป็นสองประตูของเขายิงแปดครั้งเขากรอบห้าครั้งได้หนึ่งประตูจากบล็อกบาร์นั่นเองครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าทีมของผมเนี่ยใครเล่นดีนะถ้าให้ผมเดาเนี่ยตัวที่เล่นดีที่สุดในทีมผมน่าจะเป็น โปเต็งไหมโปเต็งนะเด็กผมเองเชียร์โปเต็ง อุ้ยโปเต็งเกือบได้นะโดนดอนนารุม่าเฉือนนะดอนนารุม่าเฉือนไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับก็เซฟไว้ได้หลายลูกนะครับแล้วก็มีลูกที่พลาดก็คือลูกที่ปอกบายิงนะมันเกินจะเซฟจริงๆซึ่งมาดูตัวของเขาบ้างดีกว่าครับ ตัวทีมเขานี่เป็นปอกบานะผู้ยิงประตูไล่ตามมาหนึ่งลูกนะครับสำหรับผู้เล่นทีมผมเนี่ยการเข้าทำเนี่ยค่อนข้างดีนะการเคลื่อนที่นะอย่างโบเต็งนี่ก็จะอยู่ตรงกลางสนามกับนอยหน้านะคอยช่วยกองหน้าแล้วคอยยิงนะ ซึ่งเป็นไปตามแผนของผมเลยนะครับ การจบสกอร์ครับโอ้โหเป็นโบเต็งที่ได้จบสกอร์ถึงหกครั้งนะโรนัลโดที่ไม่ได้จบสกอร์นะฟอร์มตกมากนี่ผมว่าจะซื้อตัวปีอื่นมาเพื่อทดแทนอยู่นะไม่ไหวจริงๆครับตัวปีนี้ครับโดน drop ไปเยอะจริงๆ แอสซิสต์ครับโอ้โหไม่มีใครแอสซิสต์ใครเลยนะเป็นประตูนี่ก็คือเคสโปกับโบเต็งเนี่ยก็คือชงเองยิงเองทั้งคู่นะครับไม่มีใครแอสซิสต์ครับ ส่งบอลนะบอลจะไปที่คริสเตียโนโรนัลโดเยอะนะครับแล้วก็จะส่งต่อให้บัวเต็งกับเคสโปนะตัวเอ็มบัปเป้เนี่ยมีส่วนค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวครับ เอาเป็นว่านัดนี้นี่ผมเอาชนะไปได้ก็คือจับแล้วก็เป็นชัยชนะครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกเอ้ยเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของเขาด้วยนะสำหรับพี่คนนี้นะก็ ไม่เป็นไรนะชนะมาหลายนัดแล้วเดี๋ยวนัดต่อไปก็ชนะเหมือนเดิมนะผมฟุกนะก็แผนนี้ก็เป็นแผนที่โอเคครับทำให้ผมกลับมาชนะอีกครั้งนะหลังจากแพ้มาเยอะเลยนะ เดี๋ยวให้ดูว่าโอ้นี่ครับแพ้มาสองนัดนะแล้วก็มาพอมาได้แผนนี้ทำให้ผมชนะ สองหนึ่งนะครับเอาเป็นว่า มาดูกันว่าผมจะขึ้นอ่า World Class ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้อยู่ Pro One นะว่าจะขึ้นหรือว่าร่วงนะเรามาลุ้นกันดีกว่าครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมไลค์และ subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย